คนมีบุญจะได้ฟังธรรมะสอนใจ จากหลวงปู่ทวด ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า นอบน้อมกราบคติธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านร่วมกันศึกษาธรรมะ ลึกซึ้งจากหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นที่เคารพสักการะอย่างมากในพุทธศาสนิกชน ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ หลวงปู่ทวดมีชื่อเสียงในเรื่องของการสอนธรรมะที่เรียบง่ายและลึกซึ้ง สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน ฟังถึงตรงนี้แสดงว่าท่านผู้ฟังเป็นผู้มีบุญและพร้อมจะสะสมเสบียงบุญในการรับฟังธรรมะอันประเสริฐเพื่อขัดเกลาจิตใจไปพร้อมกัน และเชิญทุกท่านรับฟังได้ค่ะ ธรรมะข้อที่หนึ่ง การใช้วาจา หลวงปู่ทวดสอนเราว่า พูดมากเสียมาก พูดน้อยเสียน้อย ไม่พูด ไม่เสีย นึ่งเสีย โพธิสัตว์ คำนี้สอนถึงให้เห็นว่าความสำคัญของการรักษาวาจา การพูดจามากเกินไป อาจนำมาซึ่งความเสียหาย นำภัยมาให้ ทำนองเดียวกับสุภาษิตไทย ที่ว่า ปลาหมอตายเพราะปาก ซึ่งการพูดมาก พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด พูดจาหยาบคาย อาจเป็นการทำลายความสัมพันธ์ ทำลายมิตรภาพ หรือทำให้เราสูญเสียพลังงาน โดยไม่จำเป็น การที่เราสามารถอยู่ในความเงียบ ความนิ่งนั้น คือลักษณะของผู้มีปัญญา เพราะในความเงียบนั้น จิตใจจึงจะสงบและปัญญาจะเกิดขึ้นได้ ธรรมะข้อที่สอง ละได้จึงจะสงบ อยู่บนความไม่ยึดติด หลวงปู่สอนเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนแต่เคลื่อนที่ไปสู่ความอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกอย่างในโลกนี้ เคลื่อนไปสู่การสลายตัวทั้งสิ้น ไม่ยึด ไม่ทุกข์ ไม่สุข ละได้ย่อมสงบ นี่คือหลักธรรมสำคัญที่เราควรทำความเข้าใจ ทุกสิ่งในโลกนี้มีลักษณะเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เป็นทุกข์ เพราะไม่สามารถให้ความสุขที่แท้จริงได้ และเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราโดยสมบูรณ์ แม้ร่างกายนี้ก็บังคับบัญชาไม่ให้เจ็บป่วย ไม่ให้แก่ ไม่ให้ตาย ก็ทำไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจความจริงนี้ และสามารถปล่อยวางได้ ไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ เราก็จะมีความสงบเกิดขึ้นในใจ ธรรมะข้อที่สาม ชีวิตและความทุกข์ สอนเราว่า ความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์นั้น การเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่ง จะว่าประเสริฐก็ไม่ได้ จะว่าไม่ประเสริฐก็ไม่ได้ การเป็นมนุษย์มีทั้งข้อดีและข้อเสียไปพร้อมกัน ตั้งแต่ตื่นนอนในตอนเช้า เราก็จะต้องเผชิญกับความทุกข์แห่งกายเนื้อ ต้องล้างหน้า ล้างปาก แปรงฟัน ต้องหาอาหารกิน ต้องขับถ่าย สิ่งเหล่านี้คือความทุกข์ของร่างกายที่เราต้องดูแลรักษาตลอดเวลา เมื่อออกไปทำงานหาเลี้ยงชีพ เราก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่น การแสวงหาปัจจัยสี่ การดำรงชีพให้เหมาะสม หามาได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความทุกข์ในการดำเนินชีวิต ธรรมะข้อที่สี่ วิธีบรรเทาทุกข์ หลวงปู่ชี้แนะว่า การที่เราจะไม่ต้องทุกข์มากนั้น เราจะต้องรู้ว่า เหล่านี้จะต้องไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับสังคม เราต้องเป็นตัวของเราเอง และเราจะต้องวินิจฉัยในเหตุการณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ว่า สิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ สิ่งสำคัญคือ เราต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่หลงไปตามกระแสสังคม ไม่ปล่อยให้คนอื่นมาตัดสินชีวิตเราแทน ต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาแยกแยะ ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดชั่ว สิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ ธรรมะข้อที่ห้า กิเลสตัณหาที่ไม่มีที่สิ้นสุด หลวงปู่ทวดได้เปรียบความโลภ ความอยาก ความต้องการของมนุษย์ว่า แม่น้ำทะเลและมหาสมุทรไม่มีที่สิ้นสุดของน้ำฉันใด กิเลสตัณหาของมนุษย์ก็ย่อมไม่มีที่สิ้นสุดฉันนั้น นี่คือความจริงที่เราควรตระหนัก ความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อได้สิ่งหนึ่งแล้ว ก็จะต้องการสิ่งอื่นต่อไปอีก เหมือนกับน้ำในมหาสมุทรที่ไม่มีวันหมด การเข้าใจความจริงนี้จะช่วยให้เราไม่หลงไปกับความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดโดยธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมะข้อที่หก การอยู่อย่างไม่ยึดติด หลวงปู่ทวดสอนให้เรานึกถึงวิธีการอยู่ให้สบายว่าในภาวะแห่งการที่เราอยู่อย่างสบายนั้น เราต้องอยู่กันอย่างไม่ยึดติด อยู่กับความยินดี อยู่กันอย่างไม่ยินดียินร้าย อยู่กันอย่างพยายามให้จิตวิญญาณของนามธรรมนั้นอยู่เหนืออารมณ์ เหนือคำสรรเสริญ เหนือนินทา เหนือความผิดหวัง เหนือความสำเร็จ เหนือรัก เหนือชัง การมีธรรมารมณ์คือการอยู่เหนือความรู้สึกทั้งปวง เรารู้หน้าที่ในการเป็นคน รู้หน้าที่ในการทำงาน เราทำในสิ่งที่เราทำโดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะถ้าเราทำเพื่อหวังผลตอบแทน และผลนั้นไม่เป็นไปตามที่หวัง เราก็จะเกิดความผิดหวัง เสียใจ และเกิดทุกข์นั่นเอง ธรรมะข้อที่เจ็ด การมีสติและความสงบใจ หลวงปู่สอนเราว่าเมื่อเกิดอารมณ์ร้อน เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้นั่งพิจารณา ให้จิตมันสบายเสียก่อน เมื่อจิตใจสบายแล้ว ปัญญาก็เกิด เมื่อเกิดปัญญาแล้ว จะทำสิ่งใด ก็เป็นไปด้วยความสะดวก การมีสติพร้อมนั้น หมายความว่าเราต้องไม่โกรธ หรืออารมณ์เข้ามาควบคุมสติของเรา ไม่ให้เรื่องส่วนตัว และการขาดเหตุผลมาอยู่เหนือความจริง เมื่อเราสามารถรักษาความสงบใจ เราจะได้ปัญญา ปัญญาเกิด เราจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ธรรมะข้อที่แปด การพิจารณาตนเอง สอนว่า คืนหนึ่งก็ดี วันหนึ่งก็ดี ควรให้มีเวลาว่าง สักห้านาที หรือสิบนาที ไม่ติดต่อใคร ให้นั่งเฉยๆ คิดถึงเหตุการณ์ที่เราทำไปในแต่ละวัน ว่าวันนี้เราทำไปนั้นเป็นอย่างไร คือให้ปลีกตัว มีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง คิดเอาแต่เรื่องของตัวเอง อย่าไปคิดเรื่องของคนอื่น การพิจารณาตนเอง การทบทวน การกระทำของเราในแต่ละวัน เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะมนุษย์เรามักจะเอาแต่เรื่องของคนอื่นมาคิด ไม่ค่อยคิดถึงตัวเอง การหาเวลาเงียบๆ สักเล็กน้อยในแต่ละวัน เพื่อไตร่ตรองการกระทำของตัวเอง จะช่วยให้เรามีความเข้าใจตนเองมากขึ้น และสามารถปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ธรรมะข้อที่เก้า การทำบุญและการบริจาค เรื่องของการทำบุญ หลวงปู่ทวด สอนเราว่า การทำบุญนั้นจะต้องทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ทำด้วยความศรัทธา ผลสะท้อน เกินคาดหมาย หลวงปู่อธิบายถึงการบริจาคสองประเภท คือการบริจาคภายนอก ซึ่งเป็นการให้โภคทรัพย์ และการบริจาคภายใน ซึ่งเป็นการภาวนา การสวดมนต์ พระท่านตรัสว่า การบริจาคภายในนั้น ให้กุศลมากกว่า การบริจาคภายนอก เพราะเป็นเรื่องของนามธรรม เป็นการฝึกจิตให้สงบ สะอาด ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ จากธรรมะของหลวงปู่ทวด ที่เราได้ศึกษากันวันนี้ทั้งเก้าข้อ เราได้เรียนรู้หลักธรรมสำคัญหลายประการที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การแรกคือ การรักษาวาจา การรู้จักเงียบ การไม่พูดเกินความจำเป็น เพราะความเงียบนำมาซึ่งความสงบและปัญญา ประการที่สอง คือการเข้าใจความจริงของชีวิต ผ่านหลักไตรลักษณ์ ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ความเข้าใจนี้จะช่วยให้เราปล่อยวาง ไม่ยึดติด และมีความสงบ ประการที่สาม คือการรู้จักบริหารจัดการกับความทุกข์ในชีวิต โดยการมีตัวตนที่เป็นอิสระ ไม่ไปฝากชีวิตกับสังคม และใช้ปัญญาในการตัดสินใจ ประการที่สี่ คือการมีสติและความสงบใจ ไม่ให้อารมณ์มาครอบงำ เมื่อเกิดอารมณ์รุนแรง ให้หยุดพักใจ ให้สงบก่อน จึงค่อยตัดสินใจ ประการที่ห้า คือการหาเวลา พิจารณาตนเอง ทบทวนการกระทำในแต่ละวัน เพื่อการเรียนรู้ และการปรับปรุงตัวเอง สุดท้าย คือการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ และศรัทธา การบริจาคภายนอก และการบริจาคภายใน ผ่านการภาวนา ธรรมะ เหล่านี้หากเรานำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ชีวิตของเรามีความสงบสุข และเต็มไปด้วยปัญญา เราจะสามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างสงบใจ และมีความสุขที่แท้จริง เกิดขึ้นในจิตของเรา ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน นำธรรมะเหล่านี้ไปพิจารณาทดลองปฏิบัติ และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ขอให้ท่านมีความสุข มีสุขภาพที่ดี และเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน เนื้อหาธรรมะจากหนังสือเรียน ธรรมบูชา พระสุปันโน ของหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม การรับฟังค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟัง อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ